ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เรามาเปิดกล้องกันอยู่ใต้บันไดใหญ่นะครับ หลังจากวันที่ 19 วิ่งลงไปนะครับ ฉีดวัคซีนวันที่ 20 ครับ ก็พอฉีดเสร็จก็พักดูอาการ 2 วันนะครับ อยู่ข้างล่าง แต่อาการปกติดีนะครับ บ่มีอาการที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ก็ปกติดีทุกอย่างครับ ก็ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ เหมือนเดิมบนเขานะครับ แต่ก็รู้สึกกังวลอยู่นิดนึงครับ ก่อนฉีดนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าอย่างว่าเด้ รู้ได้ข่าวสาธารณสุขแจ้งไปประมาณเที่ยงนะครับ ของวันที่ 19 ก็ต้องรีบลงวันที่ 19 เลยครับ ตอนเย็น แล้วก็ตื่นขึ้นมาร่างกายยังระบมอยู่เลยครับ วันที่ 20 วันที่ 20 ก็ฉีด 9 โมงนะครับ ก็ฉีดแล้วหมอเพิ่นก็ให้พักดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาล 30 นาที ก็ปกติดีครับ ก็มาพักอยู่ที่บ้าน 2 วัน ดูอาการนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าปกติ ก็อีขึ้นบนเขาแล้วครับ ทำงานตามหน้าที่ของเราเหมือนเดิมครับ